จะรอดไหมจะรอดไหมใจดีเราจะไปไหนกันคะเนี่ยไปเล่นว้าวไปเล่นว้าวใครคะใครกำลังเล่นอยู่โอ้โหอ้อาวพี่กว้างทำอะไรอยู่ครับไหนครับไหนเอา คนนี้เดี๋ยวจะให้ช่วยปล่อยว่าวอีกตัวนึงไปอันนี้ปล่อยนครับโอ้โหโคนดูครับโอ้ยร้อนร้อนโอ้ยอยู่ตรงนู้นนะครับว่าวเครื่องบินนะครับผมโอคนใจกันใหญ่เอ้าคนนี้ใหม่ตัวแล้วครับทุกคนช่วยหน่อยดิโอ้คนนี้หางพันอยู่นะครับเดี๋ยวก่อนทุกคนเดี๋ยวมาทางนี้ครับเดี๋ยวมาทางนี้แล้วหางมันพันแล้วเร็วนะครับแก จะที่หางพันให้น้องก่อนนะครับทุกคนนี่ดึงไปให้น้องนะครับทุกคนด้านหลังนะครับกลับขึ้นมาแล้วไปเลยโหขึ้นไปแล้ว เนดูนใหญ่แล้วครับทุกคนนี่ครับเด็กที่กำลังเล่นอยู่ของเจดีเยี่ยมมากชเองเชียร์กองเชียร์กองเชียร์นะครับกองเชียร์โอ้ลมดีมาก พลาดจริงๆนะครับทุกคนตัวนี้มันฟาดตลอดเลยอ่านะครับเด็กๆก็เล่นเองเห็นไหมทุกคนจะขึ้นได้ละนี่ฝึกนะครับฝึกการทรงตัวฝึกการทรงตัวฝึกการทรงตัวนี่ฝันี่มนสนกจริงๆ เอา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 จะรอดไหมจะรอดไหมหน้าตาเด็ครับสนุกมากทุกคนสนุกไหมบอกเพื่อนหน่อยมันมากเลยอ่าสุดยอดเลยใช่ไหมกดไลค์หน่อยค่ะกดไลค์กดกดไลค์หน่อยพี่ต้าสนุกไหมกดไลค์หน่อยโอ้โหล้ะสายตากดไลค์ยังไม่ได้ครับไหนไหนไหนบอกเพื่อนไหนเด่นสนุกขนาดไหนสนุกมากเลยครับบอกเพื่อนจับ อ่าอยากให้เพื่อนจับโอ้โหยอดเอาเอาเอาของเจไดเยอะอะสำหรับคลิปนี้ไปก่อนบ๊ายบายทุกคนก่อนบ๊ายบายเยร์เร์อยลอยลอยลอาวเข้าบ้านยัดตุ๊กหมนได้แล้วนะเนี่ยเดี๋ยวโดนต้นไม้